ที่ทำครับ
โอ้คนเก่งน่ารักจังหนูจะรีบไปทำการบ้านอ้าวเก่งมากลูกเดี๋ยวคนเก่งทำใบงานที่คุณครูหนึ่งส่งให้ในกลุ่มห้องเราเมื่อสักครู่นี้นะคะลูกแล้วเดี๋ยวคนเก่งถ่ายรูปหรือแคปหน้าจอคำตอบที่หนูทำเสร็จเรียบร้อยลงในอัลบั้มห้องเราเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวคุณครูหนึ่งตรวจให้อ้าวคราวนี้ก่อนจากกันคราวนี้จากแล้วจริงๆอ้าวเด็กๆขอบคุณพร้อมกันก่อนค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่าหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับคุณครู
ข
ขอบคุณครับ
อบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
จ้าเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก เอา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 ทำไมล่ะคะ วันนี้ไปไหนล่ะลูก